สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ชีวิตคู่ก้อยเปี๊ยกอยู่ด้วยกันมา สามสิบเจ็ด ปี คนเราจะเห็นค่าก็ต่อเมื่อไม่มีมันแล้ว เปี๊ยกเผยเคยหลงผิดคิดไม่เชื่อเมีย เส้นทางความรักของดาราอีกคู่นั้นก็คือก้อยปาริฉัตรกับสามีเปี๊ยกสมมาตร เผยเส้นทางความรักกว่า สามสิบเจ็ด ปี รักของรุ่นใหญ่ที่ชีวิตคู่ทุกคู่ก็ไม่ได้สมหวังเสมอไป แต่ไม่ใช่กับคู่นี้แน่นอนค่ะอดีตเคยมีสาวเยอะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่เปี๊ยกสมมาตรเคยหนีครอบครัวตัวเอง เพราะว่านอกบ้านมีความสุขมากกว่า แต่หลังจากที่ออกไปแล้ว แต่ก็ได้กลับมาด้วยเหตุผลที่ไม่เคยบอกใครมาก่อน ซึ่งวันที่เขาตัดสินใจออกจากบ้าน เขาคิดว่านอกบ้านมีความสุขมากกว่า ซึ่งสาวก้อยก็ได้บอกว่า หลังจากที่ตนแต่งงานแล้ว ก็กลายเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านดูแลน้อง แต่สามีไม่ชอบ ชอบคนออกไปทำงานแต่งตัวสวย ทำงานเก่งอาจเป็นเพราะดูไม่เก่งในสายตา ปรับตัวไม่ทัน เขาเลยเดินจากเราไปแล้ว วันที่เปี๊ยกออกจากบ้านไป เปี๊ยกรู้สึกว่าตัวเองมีความสุข แต่ลึกๆข้างในบอกไม่ถูก ตอนนั้นมีครอบครัวแล้ว เวลาไปไหนก็คิดว่าจะเป็นข่าวหรือเปล่า ส่วนสาเหตุที่ทำให้สามีนั้นกลับมาด้วยเหตุผลที่ว่าออกไปปีกว่าแล้ว พอถึงวันเกิดของตัวเองแล้วภรรยาเองก็ถามว่าวันนี้จะกลับมาไหม ถ้าไม่กลับไม่ต้องกลับมาอีกเลย เพราะบุตรสาวที่นั่งรอพ่อกลับบ้านทุกวันแล้วความเป็นพ่อมันก็ออกมารู้สึกว่าทำไมตัวเองถึงทำแบบนี้ สาวน้อยก้อยเองก็ใช้ชีวิตเหมือนสาวโสดทั่วๆไป ไปเที่ยวบ้าง ไม่ทำอะไรไม่ได้ง้อสามี ทำตัวสงบสงบค่ะ ซึ่งทางหนุ่มเปี๊ยกเองก็ยอมสารภาพว่าชีวิตอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา เมื่อย้อนกลับไปคิดอยู่กับเขามีความสุขกว่า เพราะมันเข้าใจ มองหน้ากันก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นมันผิดได้เรียนรู้ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาเป็นผู้ชายแล้ว เอาเปรียบความสุขต่างๆที่เราคิดว่ามันมีความสุข มันไม่ได้สุขเลย กลับมาบ้านมันมีความสุขที่มากกว่า จากที่เคยมองไม่เห็นในสิ่งตรงหน้าว่ามันมีค่าแค่ไหน สมัยก่อนอยู่บ้านอยากจะออกจากบ้าน อยู่บ้านไม่ติด ทุกวันนี้อยากอยู่บ้านคุยกันมันมีความสุข ทุกช่วงในวันพิเศษก็มีความสำคัญกันมากสมัยเป็นวัยรุ่นไม่ชอบวันพวกนี้ แต่พออายุมากขึ้น วาเลนไทน์ก็ส่งดอกไม้ให้ ก็เขียนการ์ดให้ว่ารักนะ ซึ่ง สามสิบ กว่าปีที่แต่งงานกันมาเคยอะไรที่ไม่ดีไว้กับภรรยาเสมอ พูดกับทุกคนและอยากจะบอกว่าก้อยเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุด เพราะสิ่งที่ก้อยทำมันต้องอดทนมากกว่าคนอื่น ทุกวันนี้รักมากขึ้น บางทีตอนก้อยหลับก็แอบมองและนั่งขอโทษหลายๆครั้งหลังจากใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมา สามสิบเจ็ด ปี หลังจากที่สามีกลับมาดูเหมือนทั้งคู่นั้นจะยังใช้ชีวิตด้วยกันแบบแฮปปี้กันแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ โมเมนต์หวานๆก็มีนะคะ และนี่ก็เป็นบทเรียนที่ให้กับสามีว่าคนเราจะเห็นค่าต่อเมื่อไม่มีแล้ว ขอขอบคุณลุงเปี๊ยกและป้าก้อย และเรียบเรียงข่าวโดยสยามสตรีทค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ